ธนกรชี้ประยุทธ์เป็นคนริเริ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่ 18 มกราคม 2566 นายธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่มีสื่อมวลชนสอบถาม ถึงการที่พรรคพลังประชารัฐ เปิดนโยบายเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการ 700 ต่อเดือน ซึ่งเกทับพรรคเพื่อไทยกรณีนโยบายค่าแรง 600 บาท นายธนกรกล่าวว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มดำเนินการครั้งแรกเมื่อปี 2559 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้ให้แนวคิดเพื่อยกระดับประสิทธิภาพการจัดสรรสวัสดิการของประเทศไทยในรอบหลายสิบปี โดยให้เงินช่วยเหลือของภาครัฐตรงไปยังกลุ่มเป้าหมายจนสามารถระบุตัวตนผู้มีรายได้น้อยได้อย่างแท้จริง ซึ่งผู้รับสิทธิโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี 2559 จำนวนทั้งสิ้น 7.7 ล้านราย นายธนกรกล่าวอีกว่าที่ผ่านมารัฐบาลในอดีตไม่สามารถจัดสวัสดิการสังคมหรือให้เงินช่วยเหลือของภาครัฐได้อย่างตรงกลุ่มเป้าหมาย เนื่องจากข้อมูลผู้มีรายได้ในระดับรายบุคคลกระจายอยู่ตามหน่วยงานหลายแห่ง ทั้งนี้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถือเป็นครั้งแรกที่มีการออกแบบโครงการในระดับประเทศสามารถจัดสวัสดิการรัฐให้เข้าถึงประชาชนผู้มีรายได้น้อยได้แบบรายบุคคล อีกทั้งยังเก็บตกกลุ่มเปราะบางของสังคมทั้งผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงที่เคยถูกละเลยในอดีตให้เข้าถึงสวัสดิการรัฐที่จำเป็นด้วยการใช้จ่ายวงเงินผ่านบัตรสวัสดิการทั้งการซื้อสินค้าอาหารช่วยค่าน้ำค่าไฟและค่าใช้จ่ายในการเดินทางรวมทั้งการใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐร้านประชารัฐกองทุนหมู่บ้านร้านถุงเงินประชารัฐซึ่งช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนและเศรษฐกิจฐานราก